3 สไตล์การแต่งตัวของผู้หญิงที่ผู้ชายชอบที่สุดมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเรียบแต่ดูแพงนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยชอบความเนี้ยบความมินิมอลนะคะ หมายถึงส่วนใหญ่นะ แต่บางคนที่เป็นสายเซอร์สายติสสายอินดี้อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะชอบอะไรที่มันเรียบๆแต่ดู classy นะคะ ดังนั้นผู้หญิงเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อของที่มันแพงจริง ๆนะคะ ตลอดไปเสมอไปอาจจะมีเป็นชิ้นที่แบบตัวโปรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นแล้วเขาชอบนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 คือเซ็กซี่แต่ไม่โป๊นะคะ คือเปิดนิดนะคะ พอให้แบบมีความใจสั่นวิววิวบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่โชว์หมด การโชว์มากเกินไป การโป๊เปลือยมากเกินไป มันทำให้คุณดู cheap นะคะทำให้คุณดูไม่แพง ดังนั้นเนี่ยความเซ็กซี่มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปิดหน้าอกนะคะ เปิดแก้มก้นเสมอไปนะคะ มันอยู่ที่inner คุณด้วย ดังนั้นเนี่ยเซ็กซี่แต่พองาม อันนี้คือเซ็กซี่ในความหมายของผู้ชาย ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ คือลุคธรรมชาติแต่ว่ามีdetail บางทีเนี่ยการใส่เดรสผ้าพลิ้วๆนะคะ หรือเสื้อยืดกางเกงยีนง่ายๆเนี่ยดูธรรมชาติเนี่ยแต่คุณสามารถ match นะคะลุคของคุณได้ดี แล้วก็ดึงความเป็นตัวเองของคุณออกมาได้ดี อย่างเช่นสมมติว่าวันธรรมดานะคะ คุณไปเจอเขาแล้วคุณก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน มันดูธรรมชาติมากเลย มันดูธรรมดาธรรมดา แต่มันดูมีdetail นะคะ คือ cutting อะไรพวกเนี้ยดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะแต่งตัวให้ผู้ชายชอบ แล้วก็เกิดความหลงใหล แล้วก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ 3 ข้อนี้บอกเลยนะคะว่าปังแน่นอนเอาไปทำตามกันนะคะ